แปลกใจใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่พัทยานะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ฮอนด้า เขาสร้างเซอร์ไพรส์กับการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทีเดียวถึง สี่ ตัว ต้องเรียกว่า สาม ตัวดีกว่า เพราะว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Honda Scoopy เนี่ยนะครับเขาเปิดตัวแค่ว่าเป็นภาพยนตร์โฆษณาแบบไหนนะครับ ซึ่งมี พี พี Bilkin แล้วก็ Three Man Down นะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แต่ว่าเราอันนั้นเป็นเฉพาะแค่โฆษณานะครับ แต่ว่าถ้าตัวแบบเป็นๆจริง ๆ ที่มีการเปิดตัวกันจริง ๆ นั่นก็คือตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ครับที่สร้างความประทับใจผมเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ครั้งแรกที่ผมเจอเจ้าตัวนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตอนนั้นแล้วก็พอมาตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยนะครับ มีมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ก็จริงนะครับ แต่ขอโทษนะครับ ความกินน้ำมันของเขานะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เจ็ดสิบ โอ้โห คือถ้าเกิด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นั่นหมายความว่ามันประหยัดมากๆ ฉะนั้นคนจะใช้เวฟเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการ เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ในการส่งสินค้าเป็นไรเดอร์นะครับ ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง หรือว่าในเรื่องของการขนของบรรทุก เราจะเห็นเวฟเนี่ยนะครับใช้งานสารพัดรูปแบบเลย เพราะอะไร เพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่ราคาแบบเริ่มต้น แล้วก็คนใช้กันค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเป็นการบุกเบิกรถประเภทแนวนี้ แรกๆที่ออกมาเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเป็นรถกระเทยนะครับ แต่ว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะใช้ในชื่อลักษณะของเป็นแบบรถครอบครัว แล้วดูนี่นะครับเรื่องหน้าจอนะครับ ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เป็นดิจิตอลนี่ครับ มันเป็นดิจิตอลแล้วก็ บอกนะครับ เป็นตัวอักษร คือมีเข็มบอกไมล์แต่ว่ามีตัวอักษรนะครับ ที่เป็นเรื่องของดิจิตอลที่บอกว่าไมล์แล้วก็บอกของเกียร์ด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับ จะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่ามันกว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นดูนี่นะครับ เพราะว่ามันกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนนี้มีอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะรู้สึกว่ามันตื้นกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้โหคือลึกศอกหนึ่งนะครับสำหรับตัวใต้เบาะเนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่ของได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รายละเอียดของเขานะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีที่ใส่ของทางด้านหน้านะใส่ขวดน้ำกระบอกน้ำแก้วมักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดแต่งสำหรับว่าถ้าเราต้องการวางของหรือว่าอย่างตะแกรงหน้านี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ แต่ว่าตัวนู้นจะเป็นตัวซี่ลวด ตัวซี่ลวดจะราคา สี่หมื่น ปลายๆตัวนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ บอกได้เลยว่าสามารถที่เอาไปใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ประหยัดจริงๆ ประหยัดทั้งราคาที่ซื้อ แล้วก็ประหยัดทั้งเรื่องของการกินน้ำมันด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับชุดแต่งเขาก็มีให้ด้วยนะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการเอาไปใช้แบบว่าขับแข่งขับ สวยๆ ขับแบบดูแบบว่าเป็น smart smart หน่อยก็ได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ได้ สอง อรรถประโยชน์นะครับ เราไปดูตัวนี้กันดีกว่าครับ เพราะว่าเจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดคือใหม่สุดเลยก็คือเครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยครับก็เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ เราเน้นไปเลยนะครับในตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเจ้าตัวนี้ผมจะให้ดูตัว standard ก่อน ตัว standard เนี่ยนะครับ หน้าตาดูนะครับ ดูที่ตัว grille guard ของเขานะครับ ก็จะเป็นทรงแบบลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นนี่ครับ ถ้าเป็นตัวชุดแต่งเขาก็จะมีแบบรมดำด้วยนะครับ smoke แล้วก็มี shape ที่คอดกว่านะครับ ลักษณะของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดา แต่ตัวธรรมดาก็พอแล้วนะครับสำหรับ ADV หนึ่งหกศูนย์ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เฟรมเขาใหม่ คือเราเห็นนะทรงเนี่ย มันยังเป็น ADV ตัวเดิมอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาเปรียบเทียบกัน ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันกับตัวเดิมนะครับ เฟรมเขาจะใหม่นะครับ ตัวโครงสร้างตัวอะไรพวกเนี้ยคือเขาจะใหม่หมดเลย แต่ว่าทรงเนี่ยมันยังทรงเดิม แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบแล้วปุ๊บ โอ้โห มันไม่เหมือนกันเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หน้าจอของเขานะครับ หน้าปัดที่เป็นดิจิตอลตรงนี้นะครับ ที่บอกเรื่องของทริปคอมพิวเตอร์ เรื่องของเลขไมล์ เรื่องของ รายละเอียดต่างๆ เกียร์เกอร์อะไรนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว standard ก็สวยว่าสวยอยู่แล้วนะครับ แต่พอเราได้มาเห็นนะครับเนี่ยอย่างชุดแต่งตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่านี่ครับมี กาบกันไฟหน้านะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของบันไดข้างเห็นไหมครับนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเกิดเราจะเพิ่มเติมนะครับเนี่ยตัวจุดยึดเนี่ยนะครับ อันนี้ใหม่นะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ แล้วก็ ก็คือทั้งหมดเนี่ยใหม่หมดเลย เหลือไว้แค่ตัวไฟหน้าอย่างเดียวที่เป็นตัวเดิมนะครับ นี่โช้คจะมี sub tank ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งคิตาโกะเนี่ยนะครับ ก็เป็นชุดแต่งนะครับเรซซิ่งนะครับ ก็จะดูสังเกตเห็นได้นะครับว่า โดยเฉพาะยิ่งท่อผมอยากให้ดูว่าตอนนี้ท่อคือตกแต่งแล้ว คือถ้าเกิดสมมุติจะซื้อเป็นชิ้นท่ออย่างเดียวนะครับเนี่ยซื้อตัวธรรมดามาแล้วก็ใช้ท่อตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถนะครับ ตัว หน้ากากนะครับก็เลือกเอานะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เหลือไว้แค่ไฟหน้าเท่านั้นที่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ เครื่องเครื่องเปลี่ยนใหม่ ฉะนั้น ADV นะครับที่เขาตั้งเป้าไว้ปีละ สองหมื่นห้าพัน คันนะครับ ผมเชื่อว่ามันทะลุเป้าแน่นอน เพียงแต่ว่า การผลิตยอดการผลิตของเขาเนี่ยจะผลิตได้ทันไหมเพราะว่า ADV หรือว่ารถอีกหลายรุ่นที่ เป็นของ Honda เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผลิตไม่ทันจำหน่าย ทุกวันนี้ผลิตไม่ทันจำหน่ายรวมทั้งตัวนี้ด้วยก็ผลิตไม่ทันฉะนั้นตอนนี้ยอดที่ค้างอยู่ที่เป็น back order ของเจ้า ADV ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า ไม่สามารถได้ตัวเก่าได้แต่ว่าได้ตัวใหม่แล้วก็เพิ่มตังค์อีกนิดเดียวเองก็ได้ตัวใหม่เลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เปิดตัวในวันนี้นะครับเป็น World Premiere นะครับนี่ทันทันทันนะครับ FORZA ซึ่ง FORZA เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นรถสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่แบบว่านั่งสบายขับขี่ง่ายคล่องตัวคือจะในเมืองก็ดีนะครับแล้วก็จะเดินทางต่างจังหวัดก็ดีคือถามว่า ตัวสามห้าศูนย์ตัวนี้นะครับเครื่องไม่ได้ยังไม่ได้แตะบิ๊กไบค์คือบิ๊กไบค์เนี่ยจะต้อง สี่ร้อยซีซีขึ้นไปแต่ขอโทษนะครับเจ้าตัวสามห้าศูนย์ตัวนี้นะครับในการเดินทางไกลที่เป็นแบบ touring นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรจากพวกมินิบิ๊กไบค์เลยนะครับเพราะว่าความคล่องตัวของเขาอัตราเร่ง ตีนต้นตีนปลายนะครับอัตราการเร่งแซงนะครับสำหรับเจ้าตัว FORZA สามห้าศูนย์ ตัวนี้ต้องบอกว่าที่เห็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนนี้เลยนี่คือตัวใหม่ล่าสุดของแรกของโลกต้องเรียกว่าเปิดตัวที่แรกครั้งแรกของโลกเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าที่เขาทำไว้ให้ดูนะครับว่าอันนี้ต่ำอันนี้สูงเพราะอะไรเพราะว่ามันปรับได้ครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นมาสูงได้ตัวนี้ปรับลงไปต่ำได้นะครับในกรณีที่เราขี่อยู่ในเมืองเราก็จะปรับต่ำๆแบบนี้เวลาพอออกทางไกลแบบเป็นทัวริงนะครับเราจะปรับตัวนี้เพราะตัวนี้ช่วยได้มากไม่ว่าแมลงไม่ว่าลมนะครับกันไม่ให้เขาปะทะตัวเราได้นะครับแล้วก็เรื่องของเนี่ยครับรายละเอียดของเขานะครับมีจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วอยากให้เห็นนะครับว่าตัวผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเวลาพอขึ้นไปนั่งเป็นไงครับโอ้โห สบายมากนะครับ สบายมากเลยทีเดียวเนี่ยครับแบบ แล้วก็ยังเหลือที่นั่งข้างหลังนะครับว่ามันแบบสามารถนั่งได้คือคนขี่ก็สบายแล้วก็คนซ้อนก็สบายนะครับแล้วก็ตัวเบาะที่ใหญ่อย่างนี้นะครับเขาทำเพื่ออะไรนี่ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแล้วยังใส่สัมภาระได้อีกด้วยคือคือใหญ่มากๆเนี่ยดูดิคือตั้งแต่หัวไหล่จนถึงปลายมือเลยทีเดียวนะครับยาวแบบช่วงยาวมือเลยแบบโอ้โหใหญ่มากๆคือเราสามารถที่จะใส่ของเพื่อเดินทางไกลได้หรือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าสมบัติคุณเยอะจริงๆนะครับผมอยากไปดูนี่ครับก็สามารถที่จะติดตั้งได้ นะครับไม่ได้ดูเกะกะเลยเวลาพอเราเพิ่มเติมในชุดแต่งเข้าไปนะครับสามารถใส่ของเพิ่มเติมเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ของเขาเนี่ยมีรายละเอียดนะครับความสวยงามค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยเครื่องใหม่นะครับตัวเฟรมใหม่นะครับรายละเอียดใหม่ไม่พอนะครับเขายังมีอะไรรู้ไหมครับเขายังมีนี่ครับ มีโช้คนะครับ ซึ่งนะครับ ห้าหมื่นกว่าบาทครับนี่ครับก็นี่ครับมี sub tank ด้วยนะครับ เวลาพอติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับกับตัวนี้นะครับตัวนี้นี่เป็นเวลาปิดไฟนี่สะท้อนแสงนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโช้คตัวนี้แต่เบ็ดเสร็จแล้วตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นที่เป็นตัว standard เนี่ยนะครับราคาประมาณแสนกว่าบาทแต่ว่าถ้าเกิดชุดแต่งลมครบเลย สองแสนกว่าบาทนะครับ เหมาะสมไหมกับการเดินทางผมบอกเลยว่าเหมาะสมกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่สามารถบรรทุกของบรรทุกคนได้เยอะๆหรือว่าต้องการ touring เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้อย่างแบบสะดวกสบายฉะนั้นผมไม่แปลกใจเลยเลยที่มันเป็นสกูตเตอร์แบบ World Premiere แล้วก็ได้รับความสนใจจนกระทั่งผลิตไม่ทันขายนะครับ ก็น่าสนใจว่า เจ้าตัวนี้นะครับในปีนี้เนี่ย จะผลิตคือผมไม่ได้ห่วงว่าจะทะลุเป้าไหมสำหรับยอดที่เขาตั้งผมห่วงว่าจะผลิตทันกับผู้ที่ต้องการจองไหมนี่เป็นวันแรกก็เลยยังไม่รู้ยอดจองแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งผมจะมารายงานอีกทีหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวนี้ยอดจองทะลุไปถึงไหนแล้วนะครับก็นี่คือทั้งหมดของ FORZA สามห้าศูนย์ ที่เปิดตัวเนี่ยรวมกันทั้งหมดสามรุ่นในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูที่โชว์รูมของ ฮอนด้า ทั่วประเทศนะครับรับรองว่ามีทั้งสามตัวนี้ให้ดูแน่นอนครับ